ยังไงอีก นางเอกสาวมารีเบอร์เนอร์นุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วอวดหุ่นแซบริมหาดชาวเน็ตเอ๊ะ เพื่อนเมนแบบนี้ งานนี้ขาเผือกทำงานด่วน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่กำลังถูกจับตาอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับคู่ของนางเอกสาวมารีเบอร์เนอร์กับหนุ่มพิชกาชัย หลังจากที่พักหลังมานี้ไม่ค่อยเห็นโมเมนต์ภาพคู่ของคู่นี้สักเท่าไหร่ แถมก่อนหน้านี้ ทั้งคู่นั้นยังถูกโยงข่าวเมาส์แรงเป็นคู่รักเลิกกันอีกด้วย ซึ่งทางด้านของมารีเบอร์เนอร์ก็ได้ออกมาตอบเรื่องความรักกับหนุ่มพิชกาชัยว่า รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องอัปเดตอะไรเท่าไหร่ คือบางทีเวลาเราคบใครมันอาจจะมีเวอร์ชั่น ที่เราอยากเปิดเผยแต่ครั้งนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างส่วนตัว รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องความรักตอนนี้ก็ปกติไม่ได้ปิดหรือเปิด แค่เราใช้ชีวิตแบบส่วนตัวมันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้สบายใจรู้สึกแบ่ง part การใช้ชีวิตทำงานกับส่วนตัวชัดเจนมากขึ้นมัน healthy สำหรับเราเลยขอเลือกดูแลตัวเอง ในแบบนี้ดีกว่า มารีจัดปาร์ตี้วันเกิดไร้เงาพิษ ต่อมาก็ทำเอาถูกจับตามากขึ้นไปอีกเมื่อสาว มารีเบอร์เนอร์ได้จัดปาร์ตี้วันเกิดครบรอบ 31 ปี พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่ารวมญาติประจำปีค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีเพื่อนสนิทของเธอมาร่วมงานมากมาย รวมถึงแฟนเก่าอย่างไฮโซโชแปงเรียกว่าเป็นมิตรภาพดีๆ แม้จะเลิกรากันไปแล้ว แต่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ แต่ที่ทำเอาชาวเน็ตจับผิดคงจะเป็นอะไรไปไม่ได้ เพราะงานวันเกิดปีนี้ของเธอไร้เงาแฟนหนุ่มอย่างพิชกาชัย ทำเอาหลายคนสงสัยในสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นอย่างมาก แต่ล่าสุดก็กระตุกต่อมเผือกเข้าไปอีกเมื่อ มารีเบอร์เนอร์ ได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ส่งตรงความแซ่บด้วยชุดบิกินี่สีดำตัวจิ๋ว อวดหุ่นสุดเซ็กซี่ริมหาดพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า Making Sea Salt Memory ซึ่งงานนี้ที่ทำเอาชาวเน็ตถึงกับเอ๊ะ คือมีเพื่อนสนิทของสาวมารีที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า โสดแล้วสวยมากโกโกะ หลังจากนั้นก็มีคอมเมนต์มาแบบรัวๆเลยว่าโสดแล้วสดใสมากๆค่ะ ขอให้เจอคนดีๆนะคะ เย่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 น้องโสดแล้วเหรอคะ Single and Fabulous ต้องจุดพลุแล้วดีใจจังโสดแล้วสวยค่ะและอีกมากมาย